กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ จากอันที่แล้วนะคะครูแก้วเฉลยข้อ 1 แบบฝึกหัด 3.2 กไก่นะคะ อันนี้ครูแก้วก็เฉลย ข้อที่2นะคะแบบฝึกหัด 3.2 กไก่นะคะเดี๋ยวอ่านโจทย์กันนะคะ เทียนไขแฟนซี2แบบนะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ อันนี้เป็นแบบที่1อันนี้เป็นแบบที่2นะคะ แบบที่1เป็นรูปทรงกระบอกเขาบอกว่าเป็นรูปทรงกระบอกมีเส้นผ่าศูนย์กลาง3เซนติเมตรนะคะ นั่นก็คือเขาให้อะไรมาคะนักเรียนคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ 2r เท่ากับ 3 ดังนั้น r เดียวก็คือ3ส่วน2 r เดียวก็คือ 1.5 นะคะ 1.5 เซนติเมตรนะคะ แบบที่2นะคะเป็นเทียนไขแฟนซีรูปกรวยนะคะ สูง6เซนนะคะ แล้วก็รัศมีของฐานยาว2เซนติเมตรนะคะ อันนี้เขาให้รัศมีน้องมาเลยนะคะ ง่ายแล้วนะคะ ทีนี้ก็ถามว่านักเรียนคิดว่าเทียนไขแบบไหนจะใช้เนื้อเทียนมากกว่าและมากกว่ากันเท่าใด ดังนั้น concept ในการหา คำตอบข้อนี้นักเรียนจะต้องรู้ปริมาตรของทรงกระบอก รู้ปริมาตรของทรงกรวย แล้วก็หาปริมาตรทั้งสองอย่าง แล้วก็นำมาลบกันนะคะ เดี๋ยวครูแก้วเริ่มหา อันนี้ครูแก้วให้เป็นเทียนไขชนิดที่1นะคะอันนี้เป็นเทียนไขชนิดที่2นะคะ ปริมาตรเทียนไข1นะคะ ปริมาตรเทียนไข1ใช้สูตรก็คือ ทรงกระบอกใช้สูตร พาย r กำลัง 2h นะคะพายครูแก้วก็คือ 3.14 ค่าพายเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 22ส่วน7หรือค่าประมาณ 3.14 นะคะ คูณด้วยรัศมีนะคะ รัศมีก็คือ 1.5 คูณกี่ครั้งเอ่ย r กำลัง2ก็คูณ 1.5 คูณ 1.5 2 ครั้งนะคะ แล้วก็คูณด้วยความสูงก็คือ 5 นะคะ คำตอบก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วนะคะ คำตอบก็จะอยู่ที่ค่าประมาณ 35.325 นะคะ เนื่องจากมันเป็นปริมาตรหน่วยก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปครูแก้วหาปริมาตรเทียนไขนะคะ แบบที่2เนื่องจากมันเป็นทรงกลวยนะคะ ใช้สูตรเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง 2h นะคะเศษ1ส่วน3คูณด้วยอะไรเอ่ย คูณด้วย 3.14 นะคะ คูณด้วยรัศมีอันนี้เขาให้รัศมีมาแล้ว คูณด้วย2คูณด้วย2แล้วก็คูณด้วยความสูงก็คือ6ครูแก้วตัดนะคะ3 2 6 2 2 4 4 2 8นะคะ8คูณ 3.14 เนี่ยค่าจะอยู่ที่ประมาณ 25.12 นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ก็ถามว่าเทียนไขแบบไหนจะใช้เนื้อเทียนมากกว่ากัน ที่ดูแล้วเนี่ยเทียนไขชนิดที่1เนี่ยใช้มากกว่าชนิดที่2แน่นอน แล้วมันมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ลบค่ะนักเรียนคะ ปริมาตรนะคะ เทียนไข1ลบปริมาตรเทียนไข2นะคะ 35.325 ลบกับ 15.12 นะคะคำตอบก็จะอยู่ที่ค่าประมาณ 10.205 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ก็ได้คำตอบแล้วทบทวน concept นะคะ concept ของเรื่องนี้ตอนนี้เราเรียนเรื่องปริมาตรทรงกรวยนะคะกรวยจะมีความสัมพันธ์กับรูปทรงกระบอกนะคะที่พื้นที่ฐานเท่ากันความสูงเท่ากันนะคะกรวยจะมีค่าเป็น1ใน3ของทรงกระบอกทรงกระบอกจะใช้สูตรก็คือ พาย r กำลัง 2h นะคะเนื่องจากทรงกระบอกมีฐานเป็นรูปวงกลมนะคะกรวยจะใช้สูตรอยู่ที่เศษ1ส่วน3 พาย r กำลัง 2h เมื่อ r คือค่ารัศมีเมื่อ h คือความสูงแล้วก็ค่าพายจะมีค่าอยู่ที่22ส่วน7หรือค่าประมาณ 3.14 นะคะนี่ครูแก้วก็ยกตัวอย่างแบบฝึกหัด 3.2 กไก่นะคะข้อที่1กับข้อที่2นะคะหน้าที่ของนักเรียนนะคะนักเรียนก็ต้องไปทำแบบฝึกหัด 3.2 กไก่ข้อที่เหลือนะคะเดี๋ยวครูแก้วจะกำหนดวันส่งเวลาที่ส่งอีกครั้งนะคะในแชทค่ะสวัสดีค่ะ